กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ เดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดในจีน โดยนางดวงพรรอดพยา อธิบดีกรมการค้าต่างประเทศ เปิดเผยว่ากรมการค้าต่างประเทศ ในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ผ่านช่องทางการส่งออก และการค้าระหว่างประเทศ ได้ศึกษาโอกาสและช่องทางในการเข้าสู่ตลาด รวมถึงการอำนวยความสะดวกทางการค้าให้กับผู้ประกอบการไทย จึงได้ใช้โอกาสอันดีนี้ จัดซีรีส์สัมมนาการค้าต่างประเทศ The DFT's Foreign Trade Seminar Series Driving Forward to the New Era เพื่อเป็นการตอบแทนและคืนกำไรให้กับประชาชน รวมถึงให้ความรู้และเตรียมความพร้อมให้ผู้ประกอบการไทย ปรับตัวให้เท่าทันกับสถานการณ์การค้ายุคใหม่ โดยที่ผ่านมาจัดมาแล้ว 3 ซีรีส์ ซึ่งได้รับการตอบรับจากผู้เข้าร่วมสัมมนาอย่างดีมากๆ และจากความสำเร็จดังกล่าว กรมการค้าต่างประเทศจึงได้จัดซีรีส์ 4 ต่อเนื่อง ในหัวข้อ เล็งจีนเดินหน้าผ่าแดนมังกร เนื่องจากจีนเป็นประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลก ด้วยขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 รองจากสหรัฐอเมริกา และมีการเติบโตทางเศรษฐกิจในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เฉลี่ยสูงถึงร้อยละ 9.55 ต่อปี โดย WDI World Bank และเป็นตลาดที่มีเศรษฐกิจโตบวกมาตลอด
จีนเนี่ยก็จะมีความหลากหลายนะคะแล้วก็มี เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็มี จุดสนใจในหลาย ๆ อย่าง แล้วเราก็จากที่เราได้ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พบว่าการค้าของไทยเนี่ยผูกพันอยู่กับจีนเนี่ย มากที่สุดนะคะแล้วเราก็อยากจะใช้โอกาสนี้ในการที่จะหยิบมุมมองหลาย ๆ ด้านนะคะที่น่าสนใจแล้วก็จากผู้ที่มีประสบการณ์ จริง ๆ คนที่เราที่เชิญมาเนี่ยจะเป็นผู้ที่อยู่ใน การทำงาน แล้วก็สามารถที่จะนำประสบการณ์ดีๆ พวกนี้ไปใช้ในการปรับปรุงไปใช้ในการนำทางนะคะนั้นผู้ประกอบการอาจจะเป็นคนใหม่ หรือจะเป็นคนที่มีทำธุรกิจอยู่เดิมเนี่ยจะสามารถใช้ข้อมูลพวกนี้นะไปเติมต่อสิ่งที่ตัวเองดำเนินการอยู่นะซึ่งจะเป็นประโยชน์มากนะ
ซึ่งการจัดสัมมนาในครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของกรมการค้าต่างประเทศ เพราะได้เสียงตอบรับจากผู้เข้าร่วมสัมมนาอย่างดี โดยกรมการค้าต่างประเทศได้ระดมผู้เชี่ยวชาญที่มากประสบการณ์ทั้งด้านการค้า การลงทุน และวัฒนธรรมของจีน มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับตลาดจีนในหลากหลายมิติแบบ Edutainment นอกจากนี้ยังมีการอัปเดตข้อมูลสิทธิประโยชน์ทางการค้า ภายใต้ความตกลงเขตการค้าเสรีอาเซียนจีน ฉบับปรับปรุง หรือ ACFTA Upgrading Protocol ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจในจีน รวมถึงเพิ่มโอกาสทางธุรกิจให้กับผู้ที่สนใจจะไปประกอบธุรกิจหรือขยายตลาดไปจีน